ပန်းတွေကိုတညီတညာလေးဖြစ်နေလို့ရှိရင်သူ့အရောင်သူ့ကာလာလေးနဲ့သူခင်းကျင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဝါရောင်ဆိုရင်အဝါရောင်ခင်းကျင်းရမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ပြီးတော့ဒီကျမတို့ခင်းကျင်းလိုက်တဲ့ပန်းပုံလေးတွေဟာဘာပုံလေးထွက်လာမလဲဆိုတော့မျက်နှာချင်းစာအလံပုံနဲ့အတူမျက်နှာချင်းစာဝိုင်းပတ်လည်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီပုံလေးထွက်လာမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အပေါ်ကနေပြီးလို့ရှိရင်ပုံရိပ်လေးတွေနဲ့အတူခင်းကျင်းပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဆရာတော်သံဃာတော်များကြွမြန်းလာနေတဲ့အချိန်အခမ်းအနားစတင်နေတဲ့အချိန်မှာဆိုရင်ထီးတွေအုတ်ထုပ်တွေဆောင်းလို့မရပါဘူးရှင်။ပြီးတော့ဦးခေါင်းပေါ်မှာတပတ်တွေပါတွေလည်းတင်ထားလို့မရပါဘူးရှင်။မတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့ထပြီးတော့သွားလာတာတွေလည်းလုပ်လို့မရပါဘူးရှင်။အခုကျမတို့နေရာလေးကိုမရောက်ရှိသေးတဲ့ကျမတို့မြန်မာပြည်သူပြည်သားတိုင်းရင်းသားညီကိုမောင်နှမများတော့
ผมอ่ะ
ซื้อว่าบุญบาปนี่ประทีปซองแนมทางเขาเด้อ บนอีแปดปูทางสวรรค์เที่ยวเทิงฟ้า บาปมีหนาน้ำต้องตำทางเที่ยวบาป อบายภูมิพบพ่อเครื่องหมอจายม เดี๋ยวแปล
แต่
ขึ้นชื่อว่าบุญบาปนี้
นี่
เป็นประทีปส่องนำทาง
อ๋อ
ถ้าทำบุญ
ครับ
ส่องนำทางสู่สวรรค์ถ้าทำบาปส่องนำทางลงนรก
ก็เพลินเลย
นั่นแหละนี่ภาษาอีสานบ้านผมนะ
ครับผม
โอเค ก็หมดแล้วเอาแค่นี้พอ
แค่นี้ก็
ยาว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  มันพอ
โอเคตอนนี้เรารอพี่น้องเมียนมานิดนึง
รอจากเมียนมา
ก็มากันเป็นพัน
5,000
5,000
5,000เด้อได้ยินผิดหรือเปล่า5,000
5,000
5,100 คนด้วย
5,100 คนมาว่ามาพัน 5,100 คน
5,000 5,000โอ้ มันได้น้อยๆนะ
มันก็ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครึ่งหมื่นเลยนะ
ครึ่งหมื่นนะ แต่ว่าวันนี้เราเกินหมื่น
ครับ
เพราะเราพวกเรา 50,000นะพวกเรา
โอ้
5,000 5,000 50,000แล้วจะตกใจ
5,000 ก็ตอนนี้มีธงสีม่วงข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย
ธงสีม่วงคืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเอาคนเข้าใช่ไหมพี่มิ้นเอาคนเข้าเข้าตรงนี้เนาะไปตั้งแถวตรงนี้เลย
ใครยังไม่มีที่นั่งไปที่ธงสีม่วงก่อน 2.0 แล้ว
ใกล้แล้วอีก100 เมตร
ใกล้จะถึงเราแล้วว่าจะมีพระคุณ
มีบุญคุณมากๆครับ
ต่อชาวโลกมากเราถึงประกาศบุญของท่าน การที่ท่านอาชีพเป็นเดิมพันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
จะมีสักกี่คนเนาะ
การที่เราบูชารู้จักกันเหรอ
รู้จักครับ
รู้จักนะ
ครับ
ไม่ใช่ผมนะพวกมัน
ก็ผมคล้ายๆกันละมั้งคล้ายๆกันละมั้ง
คล้ายคล้าย คืออะไรที่ทำให้เราภูมิใจอยากให้ท่านตามกาย พูดไปก่อน
ครับ
จะมีชัยชนะให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่นะอะไรที่ทำไม่บริสุทธิ์ตัดทิ้งไปเลย
ครับ
ถ้าทำใจให้บริสุทธิ์ใจเราก็บริสุทธิ์และให้อยู่กับพระเดชพระคุณได้ตลอดเวลาทำได้อย่างนี้ใจก็จะบริสุทธิ์มากมาก
สาธุ
ใจบริสุทธิ์
จะคุณไปทำไม
เมื่อคุณแล้วมันไม่ได้บุญ
มันได้บาป
แล้วถ้าคุณไปทำไมเนาะ
เผลอเป็นเสร็จ
เสร็จเนาะ เคาะเสร็จ